สวัสดีครับผมพายแมชชีน Channel ครับผม หลังจากผมกดต้นสุดท้ายที่รับผิดชอบไปนะครับผม เนี่ยครับ วันนี้ก็ มาเดิน ออกจากโคลนจนได้นะครับนี่ เดินมาไว้ตรงนี้แล้ว ในที่สุดก็พ้นนะครับผม ก็รอคนย้ายนะครับผม ก็ยังไม่รู้ว่าจะไปไหนนะครับ รอก่อน รออนุมัตินะครับผม หน้างานก็เละมากครับ ฝนตกทุกวันดู น้ำขังทุกจุดนะครับผม ไอ้เครื่องนู้นก็ไปต่อไม่ได้นะครับเดี๋ยวต้องเอาก้อนน้ำหนักลงนะครับ เอาก้อนน้ำหนักลงแล้วเดินเข้าตำแหน่งก่อนครับปูแผ่น เดินเข้าตำแหน่งแล้วค่อยยกขึ้นครับผมก้อนน้ำหนัก ไม่งั้นจมอยู่ตรงนั้นนะครับ ผมไปไม่ได้เนี่ยดูผมดิ ดูครับ ตีนข้างเหยียบมาดู มันเป็นเลนหมดครับผม โอเคครับผม ยังไงก็ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ ช่องนี้ก็เป็นช่องการทำงานเกี่ยวกับเครื่องจักรกับเสาเข็มนะครับผม เนี่ยก็อันนู้นก็ รับผิดชอบอีก 19 ต้นสุดท้ายนะครับผมก็จบ เสาเข็ม ประมาณนี้ครับผม เจอกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีโชคดีครับ